ชาวลัคนาราศีกุมภ์ ดวงชะตาของท่านจะเกิดสิ่งที่ดี ดาวพระอาทิตย์จะโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในวันที่ 17 สิงหาคม 2565 จะเกิดเครดิตในกลุ่มงานในวงการในสายงาน จะเกิดสิ่งที่ดีจากต่างเพศบางท่านได้เรื่องยินดีจากต่างเพศเกิดขึ้นกับดวงชะตาบางท่านได้หุ้นส่วนนะครับจะมีโอกาสที่ดีในการทำกิจกรรมต่างๆที่ดำเนินไปดาวการงานยังโคจรได้ตำแหน่งโดดเด่น ในวันที่ 9 ดาวการงานจะโคจรได้ตำแหน่ง ราชาโชคเกิดสิ่งที่ดีในกิจกรรมในสิ่งต่างๆที่ดำเนินไปสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชร กับน้องเฮงเฮงนะครับกับน้องมั่งมีนะครับกดหัวใจกดถูกใจกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับน่าจะเป็นกำลังใจให้พวกเราเป็นอย่างดีนะครับทั้งทาง TikTok Facebook YouTube นะครับมีถึง3ช่องทางด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ ชาวลัคนาราศี กุมภ์นะครับในดวงชะตาเนี่ยมันเจาะไปในเรื่องของการเงินเลยนะครับการเงินการทองของคุณเนี่ย ดาวการเงินโคจรได้ตำแหน่งโดดเด่นอยู่นะครับ ยังมีสติปัญญาในการหาเงินในการก่อทรัพย์นะครับขาดเงินยังมีช่องให้ได้เงินเข้ามา ดาวพฤหัสบดีโคจรพักองศานะครับตั้งแต่ 23 กรกฎาคมมาแล้วนะครับนั้นเดือนสิงหานี้นะครับให้ระวังในเรื่องของรายจ่ายต่างๆนะครับที่จะมากขึ้นบางท่านมีรายจ่ายเก่าๆหรือมันทำมีเหตุต้องเสียเงินออกไปนะครับอย่างรวดเร็วนะครับเกิดขึ้นได้การบริหารจัดการแผนการต่างๆในการใช้จ่ายต้องรอบคอบนะครับ นะมันแปลอีกอย่างหนึ่งว่าซื้อของ มีโอกาสได้ซื้อของที่พึงพอใจทางจิตอันปรารถนาเข้ามาสู่ชะตา ดาวเนี่ยนะครับ นะผมจะต้องระวังอย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะในช่วงนี้จะไม่ได้คืนจะได้คืนช้าหรือรวมไปถึงเนี่ย ระวังขัดใจขัดผลประโยชน์บางอย่างกับใครบางคนด้วยนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับการงานนะครับในช่วง 1 ถึงวันที่ 9 การงานยังเซ็ตตัวไปในทางที่ดีนะครับดำเนินกิจกรรมใดๆทางการงานการสื่อสารการติดต่อต่างๆนะครับยังสามารถที่จะมีความสำเร็จได้แต่ต้องระวังการขัดแย้งขัดใจมีปัญหากับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานนะครับรวมถึงญาติพี่น้องที่จะมีเรื่องจุกจิกใจเกิดขึ้นกับดวงชะตาได้ ในเดือนนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 8 ไปจนถึงปลายเดือนให้ระวังมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้หญิง หรือญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงรวมไปถึงว่าผู้ใหญ่ผู้หญิงที่ทำงานร่วมนะครับหรือว่ามันแปลว่าจะมีการทะเลาะจุกจิกใจจากบุคคลในสายเลือดนะครับรวมไปถึงว่าบางท่านจะมีเรื่องยุ่งยากเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะบางท่านได้ปรับปรุงอาณาบริเวณบ้านที่อยู่อาศัยใหม่ก็ได้นะครับหรือว่ามีของเครื่องใช้ภายในบ้านเครื่องครัวต่างๆพังแตกเสียหายเกิดขึ้นได้นะครับห้องน้ำห้องนอนหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆในบ้านพังเสียหายนะครับเกิดขึ้นได้ มีรอยร้าวนะครับเกิดขึ้น นะนี่ต้องไปดูนะครับระวังมีบุคคลในครอบครัวเจ็บป่วยนะครับหรือมีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยเกิดขึ้นได้นะครับมีข่าวการเจ็บป่วยของญาติพี่น้องนะครับหรือมันแปลว่าจะมีญาติพี่น้องนำความจุกจิกใจมาสู่ชะตาหรือมาเพ่งเล็งจ้องจับผิดคุณ นะครับ ดาวมฤตยูจะโคจรร่วมกับดาวพระอังคารนะครับตั้งแต่วันที่9ไปจนถึงปลายเดือนให้ระวังการทะเลาะขัดใจกับคนใกล้ตัว นะครับให้มากนะครับไม่ว่าจะเป็นญาติสนิทเพื่อนสนิทเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งมิตรต่างๆที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับระวังจะเป็นภัยต่างๆเข้ามาสู่ดวงชะตาเราต้องเลือกคบคนหน่อย แต่ดาวการงานดาวสหัชชะยังโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับจะมีโชคจากการสื่อสารการติดต่อการเจรจาการพบปะ บางท่านจะมีโชคจากงานการงานควรปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงนะครับหรือปรับปรุงวิธีการทำงานใหม่นะครับจะเกิดเรื่องราวที่ดีทางการงาน ท่านใดที่ทำงานโซเชียลออนไลน์นวัตกรรมหรือการปรับปรุงโครงสร้างเปลี่ยนแปลงนะครับต่อยอดนะครับต่างๆคือเป็นลักษณะของงานวิจัยพัฒนาต่างๆก่อเกิดสิ่งที่ดีในดวงชะตานะครับในช่วงนี้เหมาะหาอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับงาน นะครับมองหามุมมองใหม่ๆการวางแผน ต่างๆทางการงานเป็นลูกลักษณะแบบใหม่ๆเกิดสิ่งที่ดีต่อดวงชะตา ในช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนท่านใดที่มีคู่ต้องระวังการทะเลาะขัดใจกันบางท่านเกิดคู่กรณีคู่ความหรือบางท่านมีปัญหากับหุ้นส่วนเกิดขึ้นได้นะครับหรือมันจะแปลอย่างหนึ่งว่า จะมีปัญหากับต่างเพศที่เป็นแฟนคุณหรือไม่ใช่แฟนก็ได้นะครับที่เป็นเพศตรงข้ามกับคุณ จะมีคนทำให้คุณเสียชื่อมีคนเลื่อยเก้าอี้นะครับ รวมไปถึงว่า แฟนคุณจะเจ็บป่วยถ้าคุณมีแฟนนะครับ ในดวงเนี่ยในช่วงนี้นะครับตั้งแต่วันที่17ไปจนถึงปลายเดือนเครดิตในวงการในวงงานจะเกิดขึ้น ท่านจะมีการเดินทางไกลนะครับบางท่านจะเกิดรักลับๆรักที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นรักที่เปิดเผยไม่ได้นะครับ นะแล้วก็มันจะไปอย่างว่ามีการขอความร่วมมือ กับต่างเพศแบบลับๆหรือว่า จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากต่างเพศนะครับ คุณจะมีโอกาสที่จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาสัมพันธ์นะครับนะบางท่านในโสดเนี่ยที่จะเจอรักเจอพบรักนะครับบางท่านที่ไม่โสดก็ มีโอกาสที่จะ มีความสัมพันธ์กลมเกลียวแนบแน่นมากขึ้นหลังวันที่17ไปท่านใดที่มีปัญหากันนะครับ ก็ต้องยอมกันหน่อยนะครับเพราะว่าคู่ของคุณจะแข็งข้อแรงใส่ในเดือนนี้มีเรื่องให้เขาต้องจับจ้องจับผิดคุณหรือแข็งข้อแรงใส่ มีอะไรให้ยอมไม่ฉะนั้นมีปัญหานะครับบางท่านได้เจอรักเก่าอะไรลักษณะนี้เกิดขึ้นได้ ในดวงชะตาเนี่ยดาวพุธยังโคจรโดดเด่นตั้งแต่วันที่ ต้นเดือนเลยนะครับ นะจนถึงวันที่20เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ท่านใดที่มีบริวารนะครับ นะก็ยังเกิดสิ่งที่ดีได้นะครับ นะแล้วก็มันจะแปลอย่างหนึ่งว่าในช่วงหลังวันที่20ไปถึงปลายเดือนระวังมีปัญหาจุกจิกใจกับบุตรบริวารนะครับแล้วก็ ในดวงชะตาเนี่ย คือช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่28เนี่ย นะครับช่วงนี้ดาวบริวารโคจรได้ตำแหน่ง ที่ดี ได้ตำแหน่งเล็งจุดเกิดนะครับได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับนะเกิดสิ่งที่ดีเกี่ยวกับบุตรบริวารนะครับเกิดขึ้นได้แต่หลังวัน ที่29ไปก็ต้องระวังเรื่องจุกจิกใจกับบริวารนะครับแต่ว่าท่านใดที่รับบริวารมาใหม่เกิดสิ่งที่ดีนะครับท่านใดรอการปั๊มบุตรปั๊มได้เลยนะครับดวงเดือนนี้จะมีเด็กมาชอบมีรักต่างอายุเข้ามานะครับ ด้วยในดวงชะตาเนี่ย นะช่วงนี้เนี่ยผมจะบอกว่าบางท่านจะได้เพื่อนใหม่ connection ใหม่เครือข่ายใหม่กลุ่มคนใหม่สังคมใหม่ ดาวพฤหัสดาวการเงินตีโกนเข้าหาดาวอาทิตย์ในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนก็มีโอกาสมีโชคหรือรวบรวมเงินได้มากขึ้น นะครับเกิดขึ้นในดวงชะตาจะได้ติดต่อกับญาติเก่าๆเพื่อนเก่า หรือกลุ่มคนเก่าๆเข้ามาด้วยนะครับรวมถึงได้ connection ใหม่ได้เรียนรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับงานด้วยแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี บรรดาเกจิอาจารย์พระโบราณอาจารย์ ผู้เรืองวิชาในอดีตเนี่ยนะครับท่านก็จะมีการศึกษาวิชาโหราศาสตร์นะครับในสมัยนั้นเนี่ยใครศึกษาโหราศาสตร์เข้าใจถ่องแท้จะเข้าใจว่ามันเป็นวิถีแห่งกรรมที่นำมาเกิดนะครับว่าชะตาชีวิตวาสนาจะดีหรือจนร่ำรวยนั้นนะครับมันเป็นพื้นฐานแห่งวาสนาเดิมดวงดาวมันเป็นเพียงเครื่องอ่านชีวิต นะครับไม่ใช่ตัวกำหนดชีวิตเป็นเพียงเครื่องอ่านกรรมจากวันเดือนปีเกิดของคุณนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยโบราณเขาบอกว่าดวงชะตาใครจะดีหรือร้ายเนี่ยมันแก้ไม่ได้นะครับแต่มันสามารถนำพุทธคุณมาบรรเทาเบาบางดวงชะตาพระเกจิอาจารย์พระโบราณอาจารย์ท่านก็เลยคิดค้นวิธีการปรับดวง นะครับให้ดียิ่งหรือว่าอุ้มชูดวงไว้ไม่ให้ตกมากเวลาดวงตก ก็เลยมีเครื่องรางหนึ่งเขาเรียกว่ายันนะครับ ยันโบราณต่างๆนะครับถ้าเป็นยันสายพุทธคุณเนี่ยเขาจะใช้อุ้มดวง นะครับไม่ใช่สายไสยศาสตร์สายพุทธคุณนั่นหมายถึงว่าอักขระยันต่างๆจะเกี่ยวโยงกับศาสนานะครับที่ท่านเห็นข้างๆนี้นะครับนะนี่ก็จะเป็นยันโบราณนะครับเช่นกันยันทุกยันเป็นยันโบราณทั้งหมด อันนี้เล็กๆอย่างเงี้ยนะครับที่เห็นเนี่ยกำลังจะส่งมาให้เขานะเอามาให้ดูนะครับอันนี้เป็นยันสายพุทธคุณ ล้วนๆเป็นยันพิชัยสงครามนะครับเขียนด้วยฤกษ์ชั้นครูนะครับ นะการเขียนยันก็จะต้องหาฤกษ์ที่ดีที่เป็นมงคลในการบรรจุสมผุดดวงชะตาท่านขึ้นมาในช่วงฤกษ์วันเดือนปีเวลานาทีที่ต้องสโลกกับดวงชะตารายบุคคลนะครับมันใช้ฤกษ์ทั่วไปร่วมกันไม่ได้นะครับนะนั้นแล้วเนี่ยยันเนี่ยก็จะเขียนจากวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากนะอันนี้เป็นยันพิชัยสงครามอันนี้ขลังมากนะ ก็อันเนี้ยเอาไปเนี่ยหลายท่านนะถูกหวยหรือบางท่านก็ได้งานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่นะครับนะข้างหลังก็เช่นกันอันนี้ยันนวคุณนะครับ ยันนวคุณเนี่ยนะเป็นยันโบราณการรวม9มหายันโบราณนะมาปกปักรักษาดวงชะตาแล้วก็ใช้ฤกษ์ชั้นครูในการบรรจุดวงชะตาท่านเข้าไปคือไม่ใช่ของสวยงามนะครับ นะไม่เน้นความสวยงามแต่ว่ามันก็สวยนั่นแหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สวยมากเหมือนนักวาดรูปแต่เน้นความขลังเน้นอักขระ เน้นในเรื่องของการที่จะมาปกปักรักษาดวงชะตานะมันไม่ใช่งานจิตรกรรมไม่ใช่การวาดภาพนะครับนะก็แต่ว่าก็สวยนะครับนะเป็นอักขระยันโบราณนะครับนั้นท่านอยากได้ยันนวคุณอยากได้ยันพิชัยสงครามนะครับนะเป็นยัน ที่มีประสบการณ์ที่ติดต่อเข้ามาทักหาแอดมินของผมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะท่านใดที่รับยันไปนะครับเพราะเป็นยันโบราณเป็นยันที่ไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะครับอันนี้ขนาด A4 แต่นวคุณเนี่ยขนาด A4 ก็มีอันนี้ยันพิชัยสงครามขนาด A4 ทำขนาดเดียวนะครับ สวัสดีครับ